แต่ว่าการมาของคุณ อุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ
ครับ
มีทั้งความหวังเพราะถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่
ครับ
นายกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สามสิบแปดปี
อ่ะสาม
นะจะใกล้ถึงสามสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ยแต่ก็มีโอกาส
ครับ
แต่ความท้าทายความเสี่ยงก็มีด้วยนะ
มัน
เออ
จะเสี่ยงจะไม่เสี่ยงจะความหวังมันเรื่องจำเป็น
อ่าเรื่องจำเป็นต้องมา
ต้องมา
อ่าเดี๋ยวค่อยมาขยายว่าทำไมต้องอุ๊งอิ๊ง
ต้องจำเป็นเออ
อ่
เออ
เออเออเดี๋ยว
า
นายกสามหนึ่งเก้าครับ
คือนายกสามหนึ่งเก้าคือคะแนนเสียงโหวตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
โหวตให้เกินเสียงรัฐบาล
เกเสียงรัฐบาลก็สามหนึ่งสี่
พี่วีรอบนี้
ใช่
พรรครัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่รวมกันเจ็ดพรรคเนี่ยนะได้กำไรมาหก
เออน่าน่าจะเกินคืออย่างนี้
สิบเอ็ด สิบเอ็ดพรรค
ต้องบอกว่าสามหนึ่งสี่ที่พี่วีว่าเนี่ยนะ
อ่า
ต้องติดลบไปสามแล้ว
ครับ
อ่า
สามหนึ่งหนึ่งประธานต้องงดออกเสียง
อ่า
ใช่
นะสองเนี่ยคุณเฉลิมอยู่บำรุง
ไม่มา
ไม่มาลุงป้อมไม่มาลบไปสาม
ไม่มา หักไปจ้ะ
พิเชษเชื้อเมืองพานงดออกเสียง
ลงไปสาม
อ่ะลบไปสี่
ลบไปสี่
ก็เหลือก็เหลือสามหนึ่งศูนย์
ควรจะเหลือหนึ่งสามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์
แต่ว่าค้ากำไรมามาเก้า
เก้า
สุดท้ายนี่แหละ
เหตุที่ค้ากับ
นะ อ้าวค้ากำไรมาเก้ามาวิเคราะห์เลย
นี่เลยมาจากไหนบ้างสามหนึ่งเก้าดู
อ่ะมาจากที่ใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
อ่า
ไทยสร้างไทยหก
โอ้นี่น่าสนใจมากเลย
หก อ่า
อ่า
ประชาธิปไตยใหม่หนึ่ง
หนึ่ง
นี่
พรรคใหม่
อ่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
ครูไทย
ครูไทยอีกหนึ่ง
ไอ้นี่คือฝ่ายค้านเดิมใช่ไหม
หนึ่ง มันเลยมันเลยกลายเป็นค้ากำไรมาเก้าเห็นไหมฮะ
ฝ่ายค้านเดิม เอา
โอ้นี่
พี่พี่ช้างรอบนี้เขาว่ากันนะ
ครับ
ไอเฉพาะตัวไทยสร้างไทยนะที่ไหลไปหกนะ หนึ่งสิบห้าเค
ฮะ
สิบห้าเค
สิบห้าเคเลยคนต่อคน
เลยรัฐประหารกันวุบวับไปหมดเลย
ต่อคนต่อคน
ไม่ใช่
ต่อคนครับแต่มีหนึ่งคนไม่ได้
เออ
มีหนึ่งคนไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ปฏิริษปฏิริษหนึ่งเดียว
เอออย่าอย่าบอกว่าใครนะ
ปฏิริษหนึ่งเดียวนะก็ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ สิบห้าเค น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเค
เออ เออ
ร้อยห้าสิบเค
ใครจะไปเอานะสิบห้าเค
ไม่
เนี่ยมันเทียบเท่าเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า แสน
สิบห้าสิบห้าสิบห้าโล
นี่คือนี่คือสามหนึ่งเก้าที่โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ
ครับ นะ
อืม
หนึ่งสี่ห้าเนี่ยไม่เห็นชอบแล้วก็งดออกเสียงยี่สิบเจ็ดมาจากประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ด อ่า
นะครับแล้วก็ประธานสภา
อ่า
ประธานกับรองประธาน
รองประธานสภา
อ่า
ใช่ลดเป็นยี่สิบเจ็ด
ครับ
นี่นี่
นี่นี่
อ่า
นี่หกคนที่บอกว่าพลิกมาเลยนี่เซอร์ไพรส์มากเลย
หกคน ไทยสร้างไทยยึดอำนาจสุดารัตน์เกยุราพันธ์พูดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ฮะ
รัฐประหารเลย
อ๋อรัฐประหารเลยนะ
รัฐบาลเลย
เออ
รัฐประหารกับยึดอำนาจมันอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันเดียวกันอันเดียวกัน
ชัชวาล
นี่
แพทย์ยาไทยนะร้อยเอ็ด
อ่ะ
จริงๆคนนี้เป็นเลขาพรรคเนี่ยสนิทกับคุณหญิงหน่อยมากนะ
ไม่ใช่คือคนนี้คนในบ้านคนในบ้านคนในบ้านของสอสุชาติ
อ่า คน
สุชาติแต่ว่าก็มาทำพรรคนี่สนิทกับคุณหญิงหน่อยนะ
อ่ะ ลำพูนตันติวานิช
สอสุชาติ
เออ
ชานนท์
เออ
อันนี้อุบล
อุบล
อุบล
อ่าต่อมาอดิศักดิ์แก้วคุณทรัพย์ไอ้นี่อุดร
นะ อ่า
ดอนสายใคร
ลังทุเลา
สายใคร
อย่าไปบอกสิ ลังทุลพลไอ้นี่อุดร
สายใคร
เออสายไง สภาพรสลับสีไอ้นี่ยโส
แต่ บิ๊กเนมเลย
เออ
ก็ไปด้วยถากรตันทสิทธิ์
โอ้โห
บัญชีรายชื่อครับ
เพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าดีลกันกลางคืน
นี่
ดีลกันมาสองวันแล้วกลางคืนสรุป
ทำไม คือคุณหญิงสุดารัตน์ลาออกนะ
ครับ
แล้วคุณถากรขึ้นแทนนะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่
เออ
แลก
สุดท้ายคุณถากร
แลกกันกับบางอย่าง
ยึดเลย
นี่นี่ต้องมาแถลงขอโทษประชาชนใช่ไหม
ครับ
แถลงขอโทษประชาชนเสร็จตั้งคณะกรรมการในการสอบวินัยแต่ขับ
โอ้
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ขับออกนะ
ไม่ไม่ต้องขับแล้วเขายึดไปเลยเพราะคณะผู้บริหารอยู่ตรงนั้นแล้ว
แล้ว ไม่ปัญหาคือหกคนที่โหดมีอยู่ไหม
ไม่มีไม่มีอยู่
ไม่อยู่
ใครจะอยู่
แล้วดักคอไว้เรื่องหนึ่งนะไทยสร้างไทยดักคอไว้เรื่องหนึ่งนะหกคนที่อยู่ในไทยสร้างไทยไม่ขอรับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นอย่าอ้างพรรค นี่ในในคำแถลงในมติ
ใครใครแถลงที่บอกไม่ขอรับตำแหน่ง
ในมติว่าห้าม ห้ามไปรับตำแหน่งใดๆ
อ๋อถ้าไปรับแล้วทำไง
แล้วเอาไงขับเขา
ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เขาเขารัฐประหารไปแล้ว
เอาแล้วถ้าเขารับแล้วจะขับเขาเลยขับเขาดิ
ขับขับนี่เขาก็อยู่พรรคที่ที่เขาจะไปอยู่แล้ว
ไม่ขับแต่ใช้ขัง
อ่า
เออใช้ขังอ่ะ
ขัง ขังยังไงเขาเป็นสสทั้งหมดนะ
มันเป็นเอกสิทธิ์
คำถามออกมาแล้วได้นายกคนที่สามสิบเอ็ดอายุน้อยที่สุดเป็นผู้หญิงคนที่สอง
ที่เมื่อกี้ อืม
อืม
คำถามทำไมต้องอุ๊งอิ๊งนี่ทุบ
อ่า
เออ
สถิติเพียบเลยเนี่ย
เพียบเลยนายกรัฐมนตรีที่น้อยที่สุด
นี่ เออ
อืม
อ่า
อันดับสามของโลก
อันดับสามของโลกด้วยนะ
เออรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของไทย
นายกคนที่สอง
เออ
ที่เป็นหญิง
ยุแล้วมาจากตระกูลชินวัตรอีก
คนที่สามคน
คนที่
เออ
ที่สี่
สาม
คนที่สาม
จริงๆคนที่สี่นามสกุลชินวัตรสาม
ถ้าเทียบ
ครับ
แต่เขย
แต่มีคนนามสกุลที่เป็นน้องเขยคุณทักษิณอีกหนึ่ง
ชื่อชื่อเดียวกับพี่ช้างเนี่ย
อ่า
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะ
นี่คุณรู้เปล่าเนี่ย
มีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านแต่ทรัพย์สินหมื่นล้านก็คุณเศรษฐาก็มีเป็นหมื่น
ครับ อ่าอ่า
นี่เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกที่จบจากจุฬาของประเทศไทยนะ
แน่นี่
อ่า
คุณอ้วนภูมิธรรมเมื่อวานบอกว่าเนี่ยรุ่นน้องจุฬาแต่เดี๋ยวจะเป็นผู้บังคับบัญชาผม
อ่า
นี่เริ่มเริ่มนับรุ่นกันแล้วเหรอ
เริ่มนับรุ่นแล้ว
นี่ในนี้ทั้งหมดนะมีนายกรัฐมนตรี
ครับ
คนเดียวที่มาจากจุฬาที่เป็นผู้ชายคือถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์
มันไม่มีเลยตัวอย่างธรรมศาสตร์นะ
ที่เหลือไม่มีเป็นธรรมศาสตร์หมดเลยยกชุด
อ่า
อุ๊งอิ๊งเป็นคนแรกทำลายประวัติศาสตร์เลย
เอาแล้ว
มีไม่มี
เออ
มีมีที่มากที่สุดเนี่ยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
เออนี่มาก ไม่รู้สึกว่ามีนายกมาจากโรงเรียนพวกคุณด้วยนี่มหาวิทยาลัยวุฒินี่
มาก
สุดใหญ่กว้าง
อ้าวหลังจากที่สภาโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งสามหนึ่งเก้าคุณอุ๊งอิ๊งมาแถลงตอบคำถามกับสื่อมวลชนครับ
วันนี้ ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะคิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็ตามที่รับมอบหมายค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ที่ท่านได้ทำงานหนักมาตลอดเกือบหนึ่งปีเต็มนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าเราทุกคนก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
คำถามที่ค้างไว้
อืม
ทำไมต้องอุ๊งอิ๊งทั้งทั้งที่มีชัยเกษมทั้งทั้งที่มีอนุทิน
อืม
ทั้งทั้งที่มีพีรพันธ์
แล้วทั้งๆที่มีลุงป้อม
เอาเอาเป็นว่า
เออข้อ
เออ
เพื่อไทยนะไม่ยอมให้พรรคอื่น
แรก
อ่ะ
อันนี้ข้อแรกเลยนะ
ข้อแรกเลยนะ
ข้อสอง
เออข้อสองช่วยคนอื่น
เออ
กับช่วยลูกเนี่ยคุณจะเลือกช่วยใคร
ต้นทุนเท่ากันไหม
ต้นทุนเท่ากัน
ผม
เออ
อ่า
ผมคิดว่าวันแรกเนี่ยหลังจากที่คุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งเนี่ย
เออ ครับ
มีการประชุมกันนะตอนเย็นเลย
อืม
และก็
ห้าโมง
เลือกคุณชัยเกษมก่อนนะ
ไอ้ไม่ใช่โยนไม่ไม่ใช่โยนเล่นๆนะเอาจริงใช่ไหม
ไม่ได้เลือก
เลือกเลย
เลือกจริงเลยเหรอ
นี่ นี่ผมมีไส้ศึกอยู่ในนั้นในการคุยแหละ
พี่จิ้งจก
คำพูดก็คือว่าเรามารวมกันเหมือนเดิมโควต้าเดิมนะครับตกลงและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ของเป็นของเพื่อไทยนะตกลงและแคนดิเดตก็อยู่ที่นี่แหละครับ
ครับ
ก็คือคุณชัยเกษมเอ้ย
คุณเกษมชัยเกษมอยู่ที่นั่น
ชัยเกษมอยู่ แล้วคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ไหม
ไม่ได้อยู่เห็นไหมล่ะ
แต่แต่อยู่ในบ้าน
อย่าอยู่ในบ้าน
ไม่ปรากฏในที่ประชุม
อ่า
ไม่คุณยิงไอ้คุณอุ๊งอิ๊งกำลังบินกลับมา
บินบินกลับมา
ถ้าดูจาก
ก็เอาว่าที่ผมรู้นะวันแรกเอาคุณชัยเกษมเลย
เนี่ย
แกจริงนะ
จริง
ไม่ใช่โยนแบบแกล้งโยนนะ
ไม่ไม่ไม่แกล้งโยนเพราะว่าตอนแรกคอนเซปต์เนี่ย
พอ อืม
ไม่อยากให้ลูกไปเผชิญหน้า
อืม
เพราะรู้เพราะรู้ความเสี่ยง
พอรู้แต่ ที่ต้องเปลี่ยนเพราะหลังจากที่เยินชื่อคุณเกษมตอนเย็นปั๊บเนี่ย
อืม
หนึ่งหนึ่งสองมาเลย
ทัวร์ลงเลย
<laughs> เขาเรียกโยนโยนหินไปถามทางแค่นั้นละถล่มชัยเกษมเละเลย
และ และก็พรรคร่วมรัฐบาลแสดงอาการไง
อืมอืม
อืม
แสดงอาการว่าโหวตสนับสนุนเพื่อไทย
ครับ
แต่ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ไม่เอาคนที่แก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
เห็นไหมล่ะ
เห็นเลยสามสี่สามสี่พรรคเลยนะ
ก็มีใคร
อ่า
คุณอนุทินนะคุณวราวุธนะ
อนุทิน อ่า
อืม
และคุณพีรพันธ์
อ่า
สามพรรคนี้ชัดเจนมาก
อ่าชัดเจนมาก
แค่นี้แหละครับเขาเรียกตกสวรรค์จากชั้นสิบสี่เลย
อืม
คำถามผมก็ถามนี้เมื่อกี้พี่ช้างพูดข้อแรกอ่ะ
อืม
ไม่ยอมให้ไปที่พรรคอื่นทำไมก็คุณอนุทินกับ
อ๋อไม่สิ
กับพรรคเพื่อไทยก็สนิทสนิทไม่ได้เหรอ
ก็
ไม่
ทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ในกำมือเพื่อไทยเพื่อการบัญชาการ
ไม่ได้เลยนะ
อันนี้เอานี่พี่วี
ครับ
มันจะไปภูมิใจไทยได้ยังไงในเมื่อไปพูดคุยกันที่จันทร์ส่องล่าจรัญสนิทวงศ์อ่ะ
เออ
จบแล้วใครต่อรองอะไรแล้ว
เขาไป ที่จันทร์ส่องหล้าลุงไอ้ลุงลุงลุงอ้วนบอกแล้วเขาคิดถึงเจอกันไม่ได้คุยการเมือง
เอาคิดถึงกันเออ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอาเป็นว่า
เออเออเออ
พรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องมาจากเพื่อไทย
อืม